สวัสดีครับพบกับดวงชะตาพยากรณ์ ซึ่งช่องของเรานั้นได้มีการจัดทำได้มีการนำเสนอการทำนายการเสี่ยงทายและแบบทดสอบต่างๆโดยที่มีวัตถุประสงค์เพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับหากท่านได้รับชมรับฟังได้เข้ามาร่วมสนุกแล้วมีความชื่นชอบถูกใจโดนใจรบกวนทุกท่านนะครับฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันจะได้ไม่พลาดการทำนายการเสี่ยงทายและการทำแบบทดสอบต่างๆในครั้งต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ผู้รับชมรับฟังทุกท่านไม่ว่าจะเป็นใครจะมีอายุเท่าไร จะต้องใช้สติปัญญาและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังอย่างถี่ถ้วนรอบคอบ อย่าเชื่ออย่าหลงอย่างมงายโดยเด็ดขาด
และสำหรับในครั้งนี้จะเป็นแบบทดสอบตัวตนในเรื่องรสนิยมความชื่นชอบการแสดงออกและตัวตนที่ซ่อนเร้นของคุณในเรื่องเซ็กในเรื่องทางเพศในการเลือกในการทดสอบนี้นะครับจะมีรูปทั้งหมด4รูปให้เลือกโดยจะเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมหกเหลี่ยมและวงกลม ให้ท่านเลือกรูปที่ชอบที่ถูกใจที่โดนใจที่สุดและหลังจากเลือกรูปได้แล้วก็ไปรับชมรับฟังผลแบบทดสอบกันได้เลยครับ สำหรับคนที่ชอบคนที่เลือกรูปสามเหลี่ยม รสนิยมความชื่นชอบการแสดงออกและตัวตนของคุณนั้น ในช่วงเวลาทำกิจกรรมดังกล่าวเมื่อมีสิ่งเร้าก็จะถูกกระตุ้นได้เร็วตื่นตัวได้เร็วแต่ในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะหมดอารมณ์ได้ทันทีทันใดถ้ามีการกระทำอะไรที่ขัดใจไม่ถูกใจไม่โดนใจมีอะไรมาก่อกวนใจมาทำให้รำคาญใจเป็นพวกที่มีความเร่าร้อนรุนแรงรวดเร็วใช้อารมณ์ใช้ความรู้สึกเป็นสิ่งขับเคลื่อนชอบการมีอำนาจชอบเผด็จการชอบแสดงออกในการเป็นผู้นำมากกว่าผู้ตามมีแนวโน้มในการชอบเป็นผู้กระทำมากกว่าถูกกระทำ จะเป็นคนที่ชอบเป็นฝ่ายรุกมากกว่าฝ่ายรับชอบที่จะเป็นคนคุมท่วงท่าท่าทางต่างๆเอง นอกจากนี้บางคนก็จะเน้นความโลดโผนมีท่วงท่าพลิกแพลงหลากหลายแต่บางคนก็ไม่สนใจท่วงท่าหรือมีท่าทางมากมายนักเน้นความรวดเร็วรุนแรงแต่ต้องระมัดระวังนะครับหากมีมากไปมีเกินไปก็จะกลายเป็นความไม่แคร์ความไม่สนใจความรู้สึกความต้องการของอีกฝ่ายเน้นแต่ความสุขความต้องการของตนเองและถ้าอีกฝ่ายเป็นคนที่มีลักษณะเดียวกันสุดโต่งในทางเดียวกันก็อาจจะมีแนวโน้มในการใช้ความรุนแรงได้ไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งก็จะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องความรักความสัมพันธ์ได้ นอกจากนี้นะครับ สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือ การเป็นพวกรักง่ายหน่ายเร็ว ไม่ชอบทำอะไรที่จำเจซ้ำซาก จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงสภาวะ มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมต่างๆ เช่น การเปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนจากห้องนอน เป็นห้องครัว ห้องน้ำ ระเบียงบ้าน เปลี่ยนบรรยากาศ ไปเที่ยวต่างถิ่นต่างแดน ต่างจังหวัด ต่างประเทศ มีการเปลี่ยนแปลงเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เป็นชุด เป็นเครื่องแบบ เป็นแบบฟอร์มต่างๆ ที่ชื่นชอบ เช่น ชุดอาชีพต่างๆ หรือแม้กระทั่งชุดนอนไม่ได้นอน เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศใหม่ๆ เพื่อเป็นการสร้างสิ่งแปลกใหม่ สร้างความรู้สึกแปลกใหม่ สำหรับผู้ที่ชอบหรือเลือกรูปสามเหลี่ยมนี้ ถือว่าเป็นคนที่หมกมุ่น มีความต้องการทางเพศสูง เป็นคนที่เซ็กจัดติดอันดับ2 จากทั้งหมด 4 อันดับ แต่เป็นอันดับ2 ที่มีความใกล้เคียงอันดับ1มากๆ แบบหายใจลดต้นคอกันเลยทีเดียว สำหรับคนที่ชอบ คนที่เลือกรูปสี่เหลี่ยม รสนิยม การแสดงออก ความชื่นชอบ และตัวตนของคุณ จะมีลักษณะในเชิงอนุรักษ์นิยม กิจกรรมต่างๆ จะเป็นไปตามขั้นตามตอน ตามระเบียบตามแบบแผน ทั้งของสังคมก็ดี แบบแผนที่ตนเองได้กำหนดไว้ก็ดี สำหรับบางคนก่อนที่จะมีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้ง ก็จะต้องมีขั้นตอน ต้องมีการสู่ขอ ต้องมีการมั่นหมาย ผูกข้อไม้ข้อมือ จะต้องแต่งงาน จะต้องมีการบอกกล่าวผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะเคร่งครัดแบบนั้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังมีแบบแผน ยังมีขั้นตอนของตนเองอยู่ดี เช่น จะต้องมีการขอเป็นแฟนก่อน ต้องมีการพูดคุยกันก่อน ในระยะเวลา 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี เป็นต้น ไม่ชอบทำอะไรข้ามขั้นตอน ไม่ชอบอะไรที่โลดโผน ผาดโผนพลิกแพลง ชอบแบบพื้นฐาน แบบเรียบง่าย แบบเบสิก ไม่เร่าร้อน รวดเร็ว รุนแรง เน้นหนักแน่น อึด ถึก ทน ค่อยๆ เรื่อยๆ นานๆ ไม่เน้นท่วงท่าลีลามากนัก อุปกรณ์เสริมสิ่งเร้าสิ่งกระตุ้นไม่ต้องพูดถึง ถึงแม้ว่าในใจอาจจะมีความอยากลองดูบ้าง แต่พอถึงเวลาก็มักจะเลือกแบบเดิม ทำแบบเดิม แบบที่เคยทำ เพราะว่ามีความมั่นใจกว่า สบายใจกว่า เป็นคนที่จะแสดงออกน้อย เป็นพวกมีฟอร์ม เก็บทรง มีทรง ปิดบังอำพราง ความต้องการความรู้สึกของตน จะเป็นคนที่เปิดรับความหลากหลายทางเพศได้ยากกว่าน้อยกว่าคนทั่วไป แต่ข้อดีก็คือ จะชอบทำอะไรที่เคยชิน ทำอะไรซ้ำๆซากๆ จึงทำให้เบื่อหน่ายยาก ดังนั้นความอยากความต้องการในการแสวงหาสิ่งใหม่จึงไม่ค่อยมี หากถูกตาถูกใจ หากได้เลือกแล้ว ก็จะค่อนข้างที่จะยึดติดกับสิ่งนั้น สำหรับคนที่ชอบรูปหกเหลี่ยม รสนิยม ความชื่นชอบ การแสดงออกในเรื่องเซ็กส์ของคุณนั้นค่อนข้างมีความสมดุล มีลักษณะอนุรักษ์นิยม ผสมกับความเร่าร้อน ผสมผสานกลมกลืนกันแบบลงตัว เป็นประเภทไม่สุดโต่ง ไม่มากไป ไม่น้อยไป ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ดี ถึงจะมีแบบแผน มีขั้นตอน แต่ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ เปลี่ยนแปลงได้ สงวนจุดต่าง สมานจุดร่วม ไม่ขัด ไม่ค้านไปทุกๆเรื่อง แต่ก็จะไม่ยอมไปทั้งหมดเช่นกัน ในส่วนของลีลาท่วงท่าท่าทาง ในการแสดงออกก็จะค่อนข้างไหลลื่น กลมกลืน ในลักษณะถ้อยทีถ้อยอาศัย ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามบทบาท ตามความต้องการของอีกฝ่าย ผลัดกันรุก ผลัดกันรับ นอกจากนี้ยังเป็นคนที่เปิดรับสิ่งใหม่ๆ สิ่งแปลกใหม่ เครื่องมือ อุปกรณ์ต่างๆ สิ่งเร้า สิ่งกระตุ้น ก็ยอมรับและสามารถใช้ได้ ถ้าสิ่งเหล่านั้นไม่แปลก ไม่พิสดารจนเกินไป หรือหลุดโลกจนเกินไป แค่เอามาประกอบ แค่เอามาเป็นสีสัน เป็นเพียงขนม เป็นของหวาน ไม่ใช่จานหลัก จะเป็นคนที่ยอมรับความหลากหลายทางเพศได้ในระดับหนึ่ง ที่สำคัญคือไม่มีอคติในเรื่องดังกล่าว ส่วนจะส่งเสริมหรือสนับสนุนเต็มที่หรือไม่นั้น ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง อีกทั้งยังมีลักษณะการเป็นคนที่มีฟอร์ม ชอบเก็บทรงไว้ทรงประมาณหนึ่ง ดังนั้นนะครับ จะต้องใช้เวลาใช้การออดอ้อน ให้มีความเร่าร้อน ใช้ความเร่าร้อนกระตุ้นเพื่อเป็นเชื้อไฟ เพื่อเป็นเชื้อเพลิง ให้ปลดปล่อย ให้ถอดหัวโขน ถอดหน้ากาก ให้ออกจากทรง ให้ออกจากฟอร์ม จะเป็นคนที่ปรับตัวได้ดี สามารถเข้ากับคนได้ทุกประเภท เป็นประเภทอยู่ตรงกลาง อยู่ในความสมดุล ถ้าไม่ได้คาดหวัง หรือมีความต้องการอะไรที่สุดโต่ง รสนิยมแบบนี้ ความชื่นชอบแบบนี้ การแสดงออกแบบนี้ ก็ถือว่าดีทีเดียวนะครับ สำหรับคนที่เลือกรูปวงกลม รสนิยม บุคลิก และการแสดงออกในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางเพศ จะเป็นกลุ่มคนที่สามารถยอมรับความหลากหลายทางเพศได้มากที่สุด จะยอมรับสิ่งต่างๆ สิ่งใหม่ๆ สิ่งแปลกใหม่ได้เป็นอย่างดี มีหัวสมัยใหม่ มีหัวก้าวหน้า ชอบลอง ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สิ่งแปลกใหม่ ดังนั้นนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องมือต่างๆ ชุดเครื่องแบบต่างๆ ก็สามารถนำมาลอง นำมาใช้ได้ตามที่ต้องการอย่างไม่เคอะเขิน ถ้าคิดจะมี ถ้าคิดจะใช้ ก็สามารถสะสมได้เป็นคอลเลกชัน มีให้เลือกมากมายหลากหลายรูปแบบ หลากหลายสีสัน ถ้าต้องการ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะหายากอย่างไร ก็จะหามาให้ได้ เป็นคนที่มีการปรับตัว มีการเปลี่ยนแปลง และยืดหยุ่นที่สุด ดังนั้นอยากจะให้เร่าร้อนก็สามารถเร่าร้อนได้ จะให้โลดโผนก็โลดโผนได้ จะให้หนักแน่น อึดถึกทน ก็ทำได้ จะให้นุ่มนวลอบอุ่น ก็สามารถทำได้เช่นกัน ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถึงจะทำได้ไม่ดีที่สุด แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ที่สำคัญจะเป็นคนที่เต็มใจในการเรียนรู้ ในการปรับปรุงตัว ในการพัฒนา นอกจากนี้ในการทำภารกิจในกิจกรรมดังกล่าว ก็สามารถลุกได้ สามารถรับได้ ผลัดกันลุก ผลัดกันรับ ผลัดกันนำ ผลัดกันตาม พลิกผันหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดี ไหลลื่นราบรื่นอย่างไม่มีปัญหา เป็นคนที่ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของการแสดงออกในความหลากหลายทางเพศ มองการแสดงออกทางเพศ มองความรักความสัมพันธ์ของคนเรานั้น เหนือไปกว่าข้อจำกัดทางเพศ มีแนวโน้มที่จะมองข้ามขีดจำกัดทางวัฒนธรรม และทางประเพณี มองเรื่องทางเพศเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องของสิทธิส่วนตัว เป็นรสนิยมส่วนตัว เป็นงานศิลปะ เป็นเรื่องของการทำงาน นอกจากนี้นะครับ ยังถือได้ว่ามีแนวโน้มที่จะหมกมุ่น หลงไหล ใฝ่หา ในเรื่องทางเพศ จัดได้ว่ามีความต้องการทางเพศสูง เป็นคนเซ็กจัด อยู่ในอันดับที่ 1 จากทั้ง 4 ตัวเลือก แต่เนื่องจากคนที่เลือกรูปวงกลมนั้น เป็นคนที่มีการปรับตัวได้เก่ง เป็นคนที่มีการปรับตัวได้ดี มีการเปลี่ยนแปลงยืดหยุ่นได้ดี ก็จะเลือกการแสดงออกที่เหมาะสม ดังนั้นเมื่ออยู่ในสังคม อยู่ต่อหน้าผู้คนที่ไม่รู้จักที่ไม่สนิทใจ ก็มักจะเก็บงำตัวตนของตนเองไว้ ไม่ให้ใครรู้ จะไม่แสดงออกให้ผู้อื่นได้เห็นโดยง่าย ยกเว้นคนที่ไว้ใจ เชื่อใจ สนิทใจ หรือกลุ่มคนที่มีความชื่นชอบ มีรสนิยมทางเพศเช่นเดียวกัน ตราบใดก็ตามที่ไม่ได้ทำผิดกฎหมาย ทำผิดกฎผิดระเบียบของสังคม รู้จักกาลเทศะ คือรู้จักเวลาโอกาสและสถานที่ที่เหมาะสม ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ก็สามารถแสดงออกตัวตน ตามความต้องการของตนได้ ถือได้ว่าเป็นคนที่แสวงหาความสุข ความสนุกในเรื่องดังกล่าวได้เป็นอย่างดี